ขาตั้งด้วย
เจ๊เอ๋ ไปไปไปบื้นบื้นเร็วเร็วเร็ว
ยูทูบเบอร์ลง ยูทูบ ของเรา ว้ายเนี่ย หาทายกัน
เอ้าทายหมดเนี่ย
ฮะ
ทายหมดเนี่ยมาทางนี้มาทางนี้กลับมากลับมากลับมาควิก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  ทางนี้ เร็ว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  เอ <laughs> หวาน ครูดู เอาครู ครูดู
พี่ตังอยู่โซน พูดใส่หินโซน
พากันไปหาอาบน้ำเด้อ
ไปไหน
นะไม่ว่าจะไปหัดขับรถ
โอ้ แวะไปหาอันปู่ทวดนั่นแหละ
อีกสั่นก็ไปหาเพิ่นก่อน
เออ
เอา
เอาตันนาน
โอ้
ไปหาขับรถ
เฮ้ย มาทางนี้
ฮะ
มาทางนี้มาทางนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ ฮะ ว้าย ยาก
อ่ะเดิน วาย
พี่ปุ้ยแกยิ่งจะหัดให้ขับรถ
หยุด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 
ของแก
ถ้าเธอขับเกียร์ได้มัน ถ้าเธอขับกระปุกได้มันก็ง่าย
มานี่เร็ว น้องจะเรียนน้องจะเรียนน้องจะเรียนปิดปิด
เออเดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะ
บอกแม่ว่าคราวหลังให้เขาขับรถเลยสบายแล้ว
จ้ะ
สบายแล้ว แม่รู้ไหมแม่ มันพาขับไอ้มันเป็นมันนี่นะมันเป็นซุปแทน พาขับเข้าป่าเข้าดงซึ่งไม่มีเสาไฟเลย
หืม
หลงทางใช่ไหม
เอาก็ก็เห็นมันคือเนาะทางทางเข้าหา
จะเอ๊ะ
ช้างเผือกเนาะ ก็เห็นโอ้ทางนี้อาจจะ
โอ้
เออเจอเศรษฐีใช่ไหม
จุ๊บจุ๊บ อุ้ยเอียงติดปะ จุ๊บจุ๊บ เอาเร็ว
เอ๊ะ
ไปเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ใช่ไหม
พี่พี่ท่านอะไรบอก
อ่ากลับมากลับมา
แม่หนูหาซ้อนรถมอเตอร์ไซค์คือเก่าเด้อ
อ้ น
เพราะยังหาว่าในเขียง
เอา
โอเคแค่นี้แหละแม่น้ำเลยไม่ได้
โอเคโอเคไม่อาบน้ำกัน โอ้ยมันก็เห็ดกูเป็นสารสงสารแถมเงี้ยวกู
<laughs> เอามันมันอย่าเดี๋ยวมันเงียบเนี่ย
น่ะไปแล้ว อาบน้ำมาน้ำ ดูแพมเพิร์สก็เต็มแล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนสักทีเนี่ย อ่ะจบแค่นั้นแหละพอแล้ว